กัมพูชาเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา IPU และเกิดปัญหาการละเมิดเวลาการพูด ซึ่งได้รับการตำหนิจากสมาชิกอื่นๆของสมัชชานายอุตโบริสรองประธานวุฒิสภาของกัมพูชาได้ใช้เวลาพูดเกินกำหนดที่กำหนดไว้และไม่ได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกอื่นๆที่เป็นสมาชิกของ IPU ด้วย ในการพูดของนายอุตโบริสได้กล่าวถึงปัญหาพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาและกล่าวว่ากัมพูชาไม่ได้เป็นศัตรูของใครแต่ขอให้ไทยรับทราบเรื่องปัญหาพรมแดนนี้ด้วยซึ่งมีการละเมิดสิทธิของกัมพูชาและกล่าวถึงการละเมิดสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่ไทยกระทำฝ่ายเดียวเพื่อกำหนดข้อบังคับต่างๆอ้างว่าเป็นการกระทำภายในประเทศของตนเอง นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงปัญหาการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาและการละเมิดสิทธิมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่กัมพูชาซึ่งทำให้ชาวบ้านกัมพูชาต้องเผชิญกับความหวาดกลัวและการโยกย้ายออกจากพื้นที่ทั้งยังมีการปล่อยเสียงแหลมดังในเวลากลางคืนทำให้ชาวบ้านเผชิญกับความเศร้าใจและความเดือดร้อน แต่ทั้งนี้นายอุตโบริสก็ยังไม่ละเว้นการแสดงความขอบคุณต่อประเทศจีนและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐสำหรับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและมีการสร้างผลงานสำคัญขึ้นมาที่เป็นการหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชา แต่ที่น่าเสียดายคือการพูดของนายอุตโบริสไม่ได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกอื่นๆของIPUที่เป็นสมาชิกชาติต่างๆซึ่งได้ส่งเสียงแสดงความไม่พอใจจนประธานการประชุมต้องกล่าวตำหนิว่าเป็นการพูดที่ไม่เคารพเวลาและส่งผลกระทบต่อสมาชิกชาติอื่นๆที่อยากจะพูดเช่นเดียวกัน นี่เป็นการแสดงถึงความสำคัญของการเคารพเวลาและการใช้เวลาพูดในการประชุมระดับนานาชาติซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องได้รับการสนับสนุนให้เกิดความเห็นชอบจากทุกฝ่าย และนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา IPU ที่เป็นเวทีสำคัญสำหรับการแสดงความเห็นของสมาชิกชาติต่างๆแต่ก็มีการละเว้นการเคารพเวลาและการเคารพสมาชิกอื่นๆที่เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมนี้ เพียงแค่นี้ก็เห็นได้ชัดว่าการเคารพเวลาและการเคารพสมาชิกอื่นๆมีความสำคัญมากเพียงใดและการละเว้นเรื่องนี้สามารถส่งผลกระทบต่อการประชุมและการสื่อสารระหว่างสมาชิกได้อย่างรุนแรง เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอยากแสดงออกมาบ้างไหมมาทำการเปิดโต๊ะพูดคุยกันเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันได้มากขึ้นกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเคารพเวลาและการเคารพสมาชิกในการประชุมระดับนานาชาตินี้